ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาบนค่ะ ค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันค่ะฝัน ว่าสองผัวเมียเว้าเรื่องเลขเนาะค่ะเว้ากันเรื่องเลขค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็น ผู้เฒ่าไปตึกแหเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันกับนาบน เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันค่ะ
กับสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนบนสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนเนาะ
ค่ะ
เลขของเพิ่นเขา
ค่ะ
ค่ะหาศูนย์แบบบ่ได้กลับเนาะ
แม่นค่ะ
เลขของนาบนค่ะ
เขา
ห้าศูนย์ออกอยู่บ่
ออกออกหาศูนย์นาบนนาบนยังบ่ฮู้ว่าเลข
ค่ะออกห้าศูนย์
มันบ่ของคนคนบ่ได้สนใจนะ
เจ้าของออก
อืมนบนเพิ่นหาแต่อยู่แต่
ค่ะ
อืม
กินเนาะเพิ่นบ่ได้
หาอยู่หากิน
บ่บ่
สนใจ
แบบว่า
บ่ บ่ได้สนใจอืมบ่ซื้อเลขอืม
บ่ซื้อเนาะ บ่ซื้อเลขฝัน
อืม
แต่ถ้าฝันอืมฝันก็บอกไปตามฝัน
เพียงแต่ว่าฝัน ค่ะ
ค่ะ
บอกไปตามฝัน
เด็กเพิ่น
อืม
เลขของเพิ่นนี่ก็เข้าเข้าเข้าอยู่หาศูนย์เนาะ
เข้าค่ะ ค่ะ
ค่ะ เลขหาศูนย์เพิ่นบอกเจ็ดแปดสอง
มันที่
เจ็ดเก้า
หา
สิบหก
สอง
กุมภาเด้เนาะ
อืม
ค่ะ
ก็ให้นวนโซ่เบิ้งของเพิ่นนี่ ตอน
มัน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 ออกเลขล่างบ่
ที่ผ่านมานะ ค่ะออกเด็กกลางที่
ค่ะแล้วบนก็เป็นคนบ่มักเลข
เด็กมา
บ่มากดอกเศร้าซื้อไปเลยแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่ากับฝันเขาของเพิ่น
ค่ะ มางวดนี้นะบนฝันอย่างไรค่ะ
ฝันว่านี่ละเลขนี่แล้วก็ว่างวดต่อไปจำไว้เด้อเขาว่า
ค่ะ
อืม ค่ะ
คนจะคนจะไม่ชวนอะไรหรอกมามาบอกจำไว้เด้อว่าซั่นจำตัวใดล่ะว่าซั่นหาหนึ่งว่าซั่น
หาหนึ่ง
ให้จำหาหนึ่ง
ให้จำหาหนึ่งไว้ว่าซั่น
อื
ค่ะ
ม
จังไดเพิ่นจังว่าให้จำนะบนในความฝัน
ว่า จักบ่ฮู้คือกันเพิ่นว่าให้จำหาหนึ่งไว้เพิ่นว่า
เพิ่นเป็นผู้หญิงคือเป็นผู้ชาย
เพิ่นผู้ชายให้จำหาหนึ่งไว้เด้อเพิ่นว่า
ไปพอกันอยู่ไสกับเพิ่น
คือจังอยู่ป่านี่ล่ะ
อยู่ป่า
อืมคือจังอยู่ป่าคือจะไปหาของกับปลอมพ้อกันนี่ล่ะ
เอ่อฝันว่าไปหาของกับปอมหาอยู่หากินจังซี่ว่านะบน
อืม อืม
โอ้
ว่าจำไว้เด้อเลขเพิ่นว่าตัวใดล่ะหาหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
วันมันหันออกก็ได้จักข่อยก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่าถามถามเพิ่นคือ
อืม เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
บ่ฮู้คือกันเพิ่นเอ้าคือสิว่าจำหาหนึ่งเออเชื่อข่อยนี่เพิ่นว่า
อืม แต่ปกติแล้วนะบนก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเลขห้าศูนย์เนาะออกเนาะ
อืมบ่ฮู้เลยว่าเลขออกอันหาหนึ่งฮู้แต่ว่าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
นี่แต่เขาเว้าดอก
อืม
ของคนก็บ่มักเลขปานใดนะบ่ได้สนใจค่อยสนใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบนเป็นคนบ่ซื้อเลขเนาะ
อืม
ค่ะ แต่ว่ากับฝัน
ชาวบ้านก็บอกกันแล้ว
ค่ะ
วันเพิ่นว่าจำไว้หาหนึ่งวันนี้งวดต่อไปงวดต่อไปนะหา
จังได้ค่ะนาบนต่อ
โอ้ยก็เพิ่นไปหากินไปพ้อกันเพิ่นว่าอย่าลืมหาหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
อืม
บางก็เลยว่าจะไหนจังว่าหาหนึ่งเลขงวดก่อนเอาจะได้จักข่อยก็บ่ฮู้เพิ่นว่า
อืม
ว่าบ่ฮู้คือสิให้จำจำไปโลดเชื่อข่อยนี่เพิ่นว่าพอก็หันหลังใส่กันก็ไปหาคือจังไปหาของกระป๋อมไปเรื่อยป่านนี้ได้ยินเสียงคนโซกันเด้คือจังผัวกับเมียโซกัน
ค่ะ
ป้าเลขหาหนึ่งนี่มันก็จะเข้าวินนี่เด้เพิ่นว่าเมียเมียเพิ่นถามเมียกับผัวเพิ่นถามกันนะ
เป็นตาข่าวเพิ่นว่า อืม
เขาวินแท้เพิ่นว่า
อืม
ก็บ่ได้สนใจหรอกว่าเป็นไผเพิ่นบอกกันอยู่คือจังอยู่ข้างๆเพิ่นว่าเลขหานี่นี่เขาวินแท้เพิ่นว่า
อืม
บ่มาล่างก็มาบนเพิ่นว่าเถียงกันเพิ่นบอกกันกับผัวเพิ่น
ค่ะ
ถ้าผัวเพิ่นเอ้าเลขมันก็ออกส่วนเลขเฮาก็หากินส่วนเฮาเพิ่นว่า
เพิ่นเว้ากันแต่ว่าเพิ่นหูจักหน้าจักตาเพิ่นว่าสองผัวเมีย
อืมผัว บ่ได้ยินแต่เสียง
โอ้ได้ยินแต่เสียง
อืม เออมันก็ก็จ้างไปฮอดไปแม่นหยังล่ะลุงว่าซั่นเถียงกันเรื่องหยังโอ้ยเมียข่อยเพิ่นบอกเพิ่นถามเรื่องเลขว่าเลขหาหนึ่งมันสิเข้าวินเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเพิ่นว่าสิเออเขาก็ได้ยินอยู่ตัวล่ะว่าจะได้ยินแน่ๆน่ะเพิ่นว่าผัวเพิ่นถามผัวเพิ่นถามนะ
อืม ค่ะ
โอ้ได้ยินมีคนมาบอกว่าให้จำหาหนึ่งไว้คือว่าตัวเดียวกันแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออผัวเพิ่นว่า
คือว่าตัวเดียวกันแท้กับของเพิ่นนั่นบ่
เออคือว่าตัวเดียวกันกับเมียข่อยถามแท้เพิ่นว่า
อ๋อค่ะบัดนี้ได้ยินแต่เสียงนั่นคิดว่าเพิ่นเป็นผีหรือเป็นคนกดว่า
ก็ว่าเป็นคนล่ะผัวกับเมีย
แต่แต่ว่าได้ยินเสียง
อืม ได้ยินเสียงก็เลยไปส่องมือก็ผัวกับเมียก็ก็ธรรมดามันคนธรรมดา
อืม ค่ะ
อันเมียนั่นเพิ่นเมียเป็นผู้อ่อนแบกเสียมกับค้อนคุ
ค่ะ
อืมค้อนคุไม้ก็เลยถามเพิ่นว่ามาหาหยังหาขัวบักหอยเพิ่นว่า
เพิ่นไปหาครัวบักหอย
อืม
เพิ่นได้บ่ล่ะบัดนี้
หาขัวบักหอยได้บ่ล่ะก็เลยถามเพิ่นได้พอได้กินอยู่ได้หลายปานใดห้วยได้คุหนึ่งแล้วเพิ่นว่าบักหอยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยก็เลยว่าก็เลยสอดไปอีกบักหอยก็หาแล้วว่า
อืม
ค่ะ
บักหอยก็หาเด็กคุหนึ่งก็พอดีไปหาหนึ่งคือเก่าแล้วก็เติมกันไปอีกเลย
เออก็ยัง ตืมกันไปอีก
เออเติมกันคุยกันเข้าไปอีก
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าว่าเขาสิลอกซื้ออีดอกเพิ่นว่าผัวเพิ่น
อืม
พอแล้วก็หันหลังไปคนละทางคือเก่าย่างไปย่างไปเออผู้เฒ่าบัดนี้ ผู้เฒ่าบัดนั่งอยู่ในฝั่งห้วยกำลังกินข้าวถามมันจะเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่นโอ้ยมันตึกแหเพิ่นว่า
อืม ผู้เฒ่าตึกแฮบัดนี้
อืมผู้เฒ่าตึกแห
ค่ะ
ได้บ่ล่ะปลาโอ้ยได้พอได้กินอยู่เพิ่นว่า กำลังสิกินข้าวบ่ได้กินข้าวนำกันเพิ่นว่าว่าเขากินแล้วเขาก็มาก็เลยว่า
ค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นไปตึกแฮนั่นเพิ่นไปจักคนล่ะบัดนี้
หลายอยู่ได้ยินแต่เสียงโจเจโจเจจักเลาะเลาะ
โละห้อง
เลาะอืมเลาะมันหม้องเพิ่น
หาอยู่หากินจั่งซี้เนาะ
หม้องเพิ่นกัดคือจังเพิ่นกัดอ้อมตึกแหนี่
อืม กัด กัดปลา
อืมกัดปลา
ค่ะ
เลยถามเพิ่นพ่อใหญ่เจ้ามีแหเก่าบ่ให้ข้อยซื้อแหน่จักด่างบ่มีอยู่ผืนหนึ่งเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
มันบ่ทันขาดปานใดดอกเพิ่นว่าแต่ว่าพอใช้ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ห่วยเฒ่านี้มันเฒ่านี่บอกเลขอีกบ่วะ
ค่ะ
แหถามซื้อแหเพิ่นว่ามีอยู่ผืนหนึ่ง
มีอยู่พื้นหนึ่ง
อืมแหก็หาอยู่คือเก่า
แฮกะหาคือเก่าผู้
อืม
ค่ะ
เฒ่าเด้
มีอยู่ผืนหนึ่งเพิ่นว่า
ก็เป็นผู้เฒ่านี่มานี่
อืม มีอยู่ผืนหนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
หึคือสิว่าคล้ายๆกับเลขก่อนแท้ว่ะ
ในความฝันนั่นไปเห็นผู้เฒ่าแล้วก็ในใจน่ะบนก็ตีเป็นเลขอีก
เนี่ยที่ไปเลขอีกก็ว่า
ถามซื้อแหอีก
ถามซื้อแหนำเลานะว่าสิซื้อแหเก่ามาตึก
อืม
เลามีอยู่ผืนหนึ่งแล้วว่าแหอันแหอันแหหางแหทีแล้วอันพ่อใหญ่ก็เลยแหส่ำนี้แล้วว่าแล้วซี้ขึ้น
แล้วเอานิ้วมือนั่นขึ้น
ซี้ขึ้นเออแหแหส่ำนี้ห่างที่ส่ำนี้แล้วว่า
อืม ก็สิแหแหแหสี่หรือว่าจั่งซี้วะ
แหหาคือเก่า
เฮหา
อืม
อืม
แล้วซี้ขึ้นจั่งซี้สิหาหนึ่งตั่วเนาะ
อ๋อก็ยังตีเป็นหาหนึ่งอีกคือเก่า
อืมมันจั่งตีเป็นหาหนึ่งบ่
สามตัวเด้นะวนเพราะว่าเป็นผู้เฒ่าก็ต้องเอาผู้เฒ่าตีใส่นำ
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้าห้าหนึ่งว่าซั่นติ
ก็ได้เนาะ อื
เก้าหาหนึ่ง
ม
อืมตีง่ายๆเดะนี่
เนาะ
ค่ะ
ก็เก้าหาหนึ่ง
เก้าหาหนึ่งก็คือนะบนนี่ก็กันไว้สี่หนึ่งเนาะเพราะว่ามือหานิ้วกำลงยกขึ้นนิ้วหนึ่ง
อืม อืมแล้วว่า ห่างความห่างความถี่ก็ส่ำนี้ล่ะแล้วว่า
ค่ะ แต่ว่ากันสี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่ก็ลองกันกันไว้
ค่ะ กันกันไว้เนาะนะบนเนาะค่ะเก้าหาหนึ่งเนาะนะบน
อืม อืมเก้าห้าหนึ่ง
ค่ะเก้าหาหนึ่งเก้าหาหนึ่งกันไว้
อืม
สี่หนึ่งค่ะเก้าหาหนึ่ง
ค่ะ
ฝันบัดได้ก็ขายกันเนาะนะบนเนาะ
ฝันมันมันมันย้ำแต่ความเก่า
ค่ะ
ไปถามซื้อแหก็ว่าอยู่มีอยู่ผืนเดียว
อืม
ห่างที่ปานใดล่ะพ่อใหญ่ส่ำนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
สิว่าแหแหซี้ก็บ่ว่านะแหส่ำนี้เพิ่นว่า
เพิ่นยกนิ้วขึ้นเนาะ
อืมเพิ่นยกนิ้วขึ้น
มือหานิ้วเพิ่นกำ
กลับมาจั่งซี้
กำ ยกขึ้น
อืม
บ่นี่เป็นสี่หนึ่งกันสี่หนึ่งเนาะนะบนเนาะ
ค่ะกันก็เป็น
ก็แล้วแต่สิกันเอา
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของนบนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีส่ำนี้ล่ะก็เลยรู้เมื่อขึ้นยังว่า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะบน
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนบนค่ะ ค่ะนบนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นสองผัวเมียเนาะค่ะ ที่คุยกันเรื่องเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ไปตึกแหเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งค่ะสี่หนึ่งนี่เพิ่นคือกันไว้เนาะค่ะ ค่ะวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมานนำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของนบนเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่